สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะออกจาก บ้านพักบนดอยค่ะ ไปต่อรีสอร์ทที่2ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปต่อที่รีสอร์ทที่2กันนะคะ โอเคค่ะ ไปเจอกันเลย นี่มอนทรีโอค่ะเราตรงนี้นะคะกาแฟยอดฮิตของหลายๆคนเลย แล้วก็อันนี้บ้านรับอรุณค่ะ ที่เรากำลังจะเข้าพักนะคะ นี่ห่างออกมาไม่นิดเดียวเองนะ บอกแล้วว่านิดเดียวจริงๆ จากจุดแรก นี่ค่ะ บ้านรับอรุณนะคะ เขาก็จะมีของซื้อของขายของฝากเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มีของกินด้วยนะคะ นี่ โอเค ที่เรานอนเป็นบ้านรับอรุณนะคะ นี่วันนี้เจ้าของใจดีมากบอกให้นอนห้องใหญ่เลย มีระเบียงด้านบนด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำในตัว ห้องใหญ่มาก นี่ค่ะ ค่ะ แล้วก็เตียงนะคะ เตียงใหญ่มาก มีกระจกให้ด้วย นี่เห็นปะ นอกจากนี้นะคะ ตอนนี้คุณชายไปเอาของนะคะ ย้ายหอย้ายห้องนะคะ นี่ วิวก็จะประมาณนี้เลย ฟุ้งๆฝั่งนี้ อันที่เรานอนอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ตอนแรก นี่ เห็นไหมคะ วิวสวยมาก แล้วก็ที่สำคัญมีชั้นลอย เดี๋ยวเราไปดูชั้นลอยกันจ้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอาชินจังพาขึ้นมาข้างบนเร็ว พาขึ้นข้างบน มาเร็วพาข้างบนเร็ว มา นี่ชินจังพาขึ้นบนแล้ว มาจัง นี่ค่ะหนูคุณชายไปเอารถเอาไปเอาของในรถมา บกมือหน่อย บกมือหน่อย นี่ค่ะ ดูวิว วิวหลักล้านเลย ดูชินจังชินจังฟินไหม จังฟิน นี่ค่ะ อันนี้พี่เขาก็จะเป็นปลูก น่าจะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ นี่ให้ดูหมอกฟุ้งมาก หมอกฟุ้งมาก ตอนแรกเราจองเป็นหลังนู้นแต่วันนี้พี่ใจดีเขาบอกว่าให้เรามาอยู่หลังนี้เลยนะคะ ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรแล้วไป เดี๋ยวลงข้างล่างกัน ฝั่งนี้ก็ ไปอีกที่หนึ่งนะคะ อีกมุมหนึ่งเหมือนกัน นี่ ไปเดี๋ยวเราลงข้างล่างกัน ลงไหม ถ้าสมมติว่าเราสองห้องอะค่ะเราสามารถเปิดตรงกลางได้เลยนะคะก็เดินหากันได้ นะคะกินหมูกระทงหมูกระทะนะคะไก่กระทะเนื้อกระทะได้เลยนะคะมีเก้าอี้ให้ นะคะ นี่ ตอนนี้มองไม่เห็นเลยแล้วเห็นไหม ไปเดี๋ยวเข้าห้องก่อน เดี๋ยวเคลียร์ของก่อนนะคะอันนี้จะเป็นบ้านรับอรุณนะคะ นี่ ให้ดูเลยจ้ะ วิวหลักล้านเหมือนกัน นี่ อันนี้ห้องจะเป็นห้องตอนแรกที่เราจองนะคะ นี่ ห้องน่ารักกระทัดรัดค่ะ นี่ น่ารักมากเลย
ด้านล่างนี้ได้นะครับ
ค่ะ นี่วิวดีมากโอ้ยทำไอ้นี่หญ้าเทียม
ครับมัน
สวย กันลื่นใช่ไหมคะ
กันลื่นได้
นี่ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่หรืออะไรคะ
ตัวนี้เป็นดอก กระดาษครับ
อ๋อดอกกระดาษ
ลงได้ครับ
โอเคค่ะวันนี้เราก็ตั้งเป็นวันที่2นะคะ นี่ดูหมอก ความฟิน นี่เลยค่ะ นี่นะคะ ที่นี่ก็จะมีให้นะคะ อันนี้จะชุดละ400นะคะ ชุดเล็กชุดใหญ่500ก็จะมีเป็นเห็ดให้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีปูอัด มีเนื้อ นะคะ ของเราไม่กินหมูนะคะ เขาก็จะให้มาเป็นพวกไก่นะคะ นี่ จะเป็นไก่หมักนะคะ แล้วก็มีวุ้นเส้นให้นะคะ3ห่อ มีฐานเพิ่มให้นะคะ น้ำจิ้มเราซื้อมาแล้วเมื่อวานหนึ่งลัง นี่นะคะ ก็มีผัก นี่ค่ะ น้ำซุปให้มาจุใจมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวตั้งกันเลย นี่ค่ะ อร่อยไหมคะ นี่
อร่อยมาก
ฟินดูทะเลหมอกวิวนี้ก็เป็นอีกวิวหนึ่งนะคะ วิวดีมาก ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนที่นอนแล้วนะคะต้องขอตัวลาไปนอนก่อนนะคะ พักผ่อนก่อนนะคะ สวัสดียามเช้าทุกคนนะคะ นี่หมอกแบบฟุ้งๆเลยนะคะ เช้านี้นะคะมาหมอกแบบฟุ้งๆพร้อมฝนตกนะคะ บอกเลย นี่ก็เลยอดดูทะเลหมอกเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ได้เจอหมอกนะคะ แบบปะทะรัวแบบ มากนะคะ นี่ค่ะ มองไม่เห็นทางเลยนะคะ นี่นะคะ ฝนตกแล้วก็พื้นเปียกมาก โอ้ละอองฝนเข้า ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่14องศานะคะ นี่ ฝนตกนี้ก่อนนี้ก่อนนี้ฝนก่อน ฝนตกหนักมาก นี่ดูจากแก้วนะคะ เนี่ยฝนตกแบบหนักอะน้ำท่วมเลย ฝนตกหนักมากเลย น้ำท่วมแก้วเลยจ้า <laughs> นะคะ เช้านี้นะคะ มีข้าวต้มไก่มาให้ ดีจังเลย เมื่อวานกินข้าวต้มทะเลไปแล้ว วันนี้เจอข้าวต้มไก่ เลิศ นะคะ เครื่องปรุงพร้อมเลยค่ะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปร้านกาแฟมอนเตรีโอค่ะ เพื่อไปหากาแฟดื่มกันนะคะ ไปดูกันเลยว่าคุณชายสั่งอะไรค่ะ นี่คือรีสอร์ทที่เราพักนะคะในค่ำคืนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ทานเป็นอะไร
อยู่ในสัตว์มาตั้ง4 ปี
นี่
เอ้ยมอคค่า
มอคค่า ทำน่ากินมากเข้มมากอ่ะ นี่ค่ะ นี่ มอนเตรีโอ ค่ะน้องชินจังนอนนั่งดูหมอกนะคะ สวยไหมคะชินจัง เห็นไหมครับ รีสอร์ทวันนี้หมอกปกคลุมหนามากเลยค่ะเนาะ ปกคลุมหนาแบบหนาเลยเนาะ ไปค่ะเดี๋ยวเราเดินทางต่อกันค่ะชินจัง ทักทายหน่อย โอ้โห นี่หมอกเต็มเลยค่ะกำลังจะเดินทางแล้วค่ะนี่คุณชาย นี่ค่ะ อันนี้ที่รีสอร์ทนะคะติดต่อเข้ามาตรงนี้แล้วก็มีจุดขายเสื้อผ้าด้วยนะคะ ตอนนี้มองไม่เห็นเลย นี่ค่ะ มีของที่พี่เขาทำเองนะคะราคาถูกมาก นี่ เต็มไปหมดเลย วันนี้ก็เหมาไปหลายบาทแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะออกจากรีสอร์ทบ้านรับอรุณนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันไหนกันต่อ
ไปเมืองหนาวภูทับเบิก
เมืองหนาวภูทับเบิ
ไปเปลี่ยนบรรยากาศกัน
กมา ไปเปลี่ยนบรรยากาศกันนะคะวันนี้เรามาพัก4 วัน 3 คืนกันเลยทีเดียวนะคะตอนแรกตั้งเป้าว่า2 คืนเท่านั้นนะคะตอนนี้เราพักไปอีกคืนหนึ่งเลยนะคะ นี่ไปไหมจินจังนู่นทักทายพี่น้องไรไอ้ยา ไปแล้ว
นี่ครับคนดูแลนะครับ น่ารักมาก
ไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวเจอที่รีสอร์ทจ้ะ ใครสนใจห้องพักบ้านพักรับอรุณนะคะบอกเลยว่าดีมากติดต่อที่นี่ได้เลยนะจ๊ะ ตัวอย่างความสนุกตอนต่อไปค่ะ